การงานของ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นะครับผมก็เรียบง่ายพอสมควรนะครับผมก็ไม่ได้มีเรื่องแบบว่า หวือหวา แบบว่าไม่ได้มีงานหนักแบบมากไปถึงแบบขั้นแบบมากๆจนแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ได้มีงานหนักจนถึงขั้นแบบว่าต้องป่วยต้องแบบว่า เข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะครับผมหรือว่าปวดไมเกรนหัวหมุนอะไรเงี้ยยังไม่มีขึ้นนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ทำงานแบบว่าสบายๆเรื่อยๆเหมือนที่คุณเปาบอกเลยนะครับผม
ค่ะ
เดือนนี้นะครับผมก็จะเด่นในเรื่องของ ถ้าคนที่มีการติดต่อนะครับผมค้าขายกับพวกหน่วยงานราชการอะไรเงี้ยครับผมก็จะทำได้ดีมากๆเลยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นมีตำแหน่งอะไรเงี้ยในราชการอะไรเงี้ยนะครับผม ชาวลัคนาราศีตุลครับก็จะทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมก็เด่นในเรื่องของนารีอุปถัมภ์ด้วย